เฮ้ย ฮะเย็นแล้วเนี่ย ไอ้จิโน่แม่งหลับอยู่เหรอ กลับบ้าน เออกิ่งก็ดังไม่ไม่ได้ยินได้ไงเฮ้ยโน่
โน่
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 ตื่นได้แล้วเย็นแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ยดูกี่โมงแล้ว
เออ
โอ้ย
เนี่ยมึงหลับในคาบแล้วมึงฟังที่เขาสอนไหมเนี่ย
เออเขาขึ้นเรื่องใหม่แล้วมึงรู้ปะเนี่ย
เออเขาเรียนคณิตนะเว้ย
เรื่องคณิต
เขาเรียนคณิตมึงหยิบอังกฤษขึ้นมา
เป็น
กูถามจริง
กูเก่งไงกูเรียนสองอย่างพร้อมกันได้
เก่งพ่อมึงอะเก็บของเออเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานกูเห็นแม่มึง
ไป กลับบ้าน
เข้าโรงพยาบาล
อ๋อเออใช่แกป่วยเป็นมะเร็งตอนนี้กำลังรักษาอยู่
อุ้ย
อาการเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ เอาหนักเอาเรื่องแต่ก็โอเคอยู่ช่วงนี้ตอนนี้ก็เยี่ยมได้ละ
มึงโอเคใช่ไหม
โอเค
โอเคจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ชัวร์กูก็โอเค
ขอให้แม่มึงหายไวๆนะเพื่อน
เออมี อะไรปรึกษาได้เออเป็นเพื่อนกันเว้ย
thank you thank you
เออใช่
เออแต่ปรึกษาได้กูเห็นแม่มึงขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ตึงเลยไม่ใช่หรอ
แม่มัน
อืมมึงว่าเพื่อนงี้กูจัดให้แล้วเพื่อนเอาเลย
เฮ้ย ล้อเล่น ล้อเล่นเลยเอาเก็บของไปไอ้เหี้ย
อีเหี้ย
เร็วดิรออยู่เนี่ย
เดี๋ยวพวกมึงกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวกูเก็บของอะไรก่อน
เอ้า เอา เออเออรีบไปกัน รอข้างล่างนะเนาะ
โอเค
เออ
อ้าว ใครเนี่ย โน่
อืมกูเอง
เพื่อนมึงนี่เอง มีอะไรบ้างวะเนี่ย
โอเคช่วงนี้สบายดี
อ่ะอ่ะมีมีอะไรมาหากู
เฮ้ย มึง ขายยาได้เงินดีใช่ปะ
ขายยาอะไรกูทำงานบริการเซเว่นเนี่ย หน้าซอย
กูรู้นะ
รู้ว่ากูขายยา
รู้
แล้วมึงมาหากูทำไม
กูจำเป็น ที่ต้องทำจริง
อืม แน่ใจแน่ใจใช่ไหม
กูจำเป็น
กูแนะนำ อ่ะเข้ามาก่อนเลย เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอ้
เอ๊ะ
ย
คุ้นๆว่ะ
เออใครวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูใส่คอนแทคเลนส์
มันทำอะไรวะ
เอ้ยจีโน่
ว่าไงเพื่อน
เห็นมึงทำอะไรบางอย่าง
ทำอะไรวะ
คือแบบตอนหกโมงหนึ่งทุ่มอะกูเห็นมึง ไปทำอะไรอะแถว
ถามว่า
ซอยสิบสองอะ
กูทำอะไรวะไม่ได้ทำ
กูรู้นะเว้ย มึงทำอะไร มึงส่งยาใช่ไหม
ส่งยาอะไร
กูเห็น มึงส่งยาใช่ไหม
พวกมึงเป็นอะไรเนี่ย
เมื่อวานเมื่อคืนไงพวกมึงไม่เห็นเหรอ
มึงบอกกูเป็นอะไร แล้วนี่ใคร มึงยกอะไรให้เขา
เออ กูส่งเองแหละ
แล้วมึงทำทำไม ไอ้สารมึงก็รู้เงินนะมันเงินสกปรก
มึงไม่เข้าใจกูหรอกว่ากูทำไปทำไมอ่ะ
ทำไมพวกกูจะไม่เข้าใจเพราะกูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย
ฮะ เออ มึงมีอะไรมึงก็บอกดิวะ
ไอ้สัส มึงช่วยอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเอาจริงอ่ะกูจำเป็นต้องทำเว้ย
มันจำเป็นถึงขนาดที่ว่าจับเงินสกปรกเลยเหรอ
เออมันเป็นเรื่องที่กูต้องยอมจับทำเรื่องสกปรกเพื่อมาทำเนี่ย
มึงถ้ามึงรู้แล้วรู้ว่าโรงเรียนไม่ไล่ออกมึงออกเลยนะเว้ยมึงเรียนไม่จบนะ
กูไม่สนแล้ว
มึงฟังกู
มึงยังอยากเป็นเพื่อนกับกูอยู่ไหม
มึงยังอยากเป็นเพื่อนกับพวกกูอยู่ไหม
ได้ งั้นมึงกับงั้นพวกมึงกับกูก็จบไปแค่ตรงนี้แหละ
เฮ้ย
ไอตีโน่
แค่เรื่องนี้เอง ไอ้เหี้ย เนี่ย
จะได้ขึ้นคอนสักทีวันนี้
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่อยากเล่นแบบนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมวะ
อืมไม่เอา
กูอยากกลับบ้านนะ
ไม่อยากเล่นอ่ะ
กูไม่อยากเล่นละ
เฮ้ย เออ ทำไมวะ
เฮ้ยไอ้น้อง มามามากลับบ้านกัน
กลับบ้านกัน
ไปไป
มามามา
เพื่อความรักหรืออยู่เพื่อความฝัน อยู่เพื่อศรัทธาหรืออยู่เพื่อความหวัง อยู่เพื่อชีวิตตัวเองหรืออยู่ไปเพื่อใครกันให้ตัวฉันตาย